สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกับดอกนี้อีกแล้วนะคะ ดอกนี้วันนี้คราวที่แล้วเราสอนเกี่ยวกับถักดอกไว้นะคะ นี่นะ คราวนี้เราก็จะมาสอนต่อดอกนะคะ เราจะเริ่มจาก1ดอกกับ2ดอกนะคะนี่อันนี้ต่อดอกแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้สอนถักเสื้อนะคะ ตัวนี้จะทำเป็นผ้าสบายนะคะ แต่ถ้าใครสนใจถักเสื้อก็เดี๋ยวมีแพทเทิร์นที่เป็นแพทเทิร์นเสื้อให้นะคะ ดอกนี้ขนาดกว้างนะคะ ความกว้างของดอกนะคะ เราวิธีการวัดความกว้างและคำนวณนะคะ นี่นะ เราจะอยู่ที่ประมาณ7เซนนะคะ นี่นะคะ ดอกขอโทษนะคะ ดอกจะอยู่ประมาณ7เซนติเมตรนะคะ ก็คือวัดจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยนะคะ นี่ จะอยู่ที่7เซนติเมตรนะ เวลาเราคำนวณรอบอกเราก็ใช้7เซนติเมตรเนี้ยไปหารนะคะ ว่าเราจะใช้กี่ดอกนะ หน้ากี่ดอกหลังกี่ดอกอย่างนี้นะคะ ทีนี้อันนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้เรามาดูกันวิธีการต่อดอกกันเลยนะคะ ค่ะวิธีการต่อดอกนะ สมมติอันนี้เราเป็นดอกที่1และอันนี้เป็นดอกที่2นะคะ ก็คือแทนดอกนี้ดอกที่1เราจะเริ่มจากมุมนะคะ ดูนะ อันนี้คือมุมที่เราถักตรงกลางนะคะ ส่วนกลางของเขา เดี๋ยวให้ดูนะ <coughs> อันนี้คือที่เมย์จับอยู่นี่คือดอกที่2นะคะ ดอกที่1คือเราเตรียมไว้แล้วนะ เนี่ยคือมุมใดมุมหนึ่งที่เป็นมุมเขานะคะ ที่เราทำโซ่3แล้วเป็นF ไว้นะคะ นี่นะคะก็คืออันนี้สองข้างก็จะเป็นลักนี่คือมุมนี่คือ1มุม2มุม3 4 5 6แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลือกมุมใดมุมหนึ่งมานะคะ ถ้าลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือมุมนะคะ อันนี้1มุมนะคะ2มุม3 4 5 6อย่างนี้นะคะ ถ้าเราจะต่อด้านนี้เป็นเราจะต่อมาด้านนี้นะคะ เป็นดอกที่1แล้วอันนี้เป็นวางแบบนี้เป็นดอกที่2ลักษณะการต่อก็อยู่แบบนี้นะคะ เอาด้านถูกหันขึ้นบนนะคะ เอาด้านผิดวางลงด้านล่าง จากนั้นนะคะ อันนี้ ของเมย์ทำมาของที่สาธิตนะคะ ก็คือทำมาที่1 ด้าน2 3และ4นะคะ4เราก็จะอยู่ลักษณะครึ่งตรงมุมอยู่แบบนี้นะคะ เราก็ถักขึ้นปกติเราต้องขึ้นโซ่5ใช่ไหมคะ โซ่5แต่อันนี้เราขึ้นแค่โซ่3นะคะ1 2และ3แบบนี้นะคะ แล้วถ้าจริงๆเราต้องมาลงแบบนี้ใช่ไหมถ้าเป็นโซ่5เราต้องมาลงแต่อันนี้เราขึ้นโซ่3นะคะ แล้วเราก็มาดูนะ อันนี้คือ1มุมเขา1มุมเขาจะมี2ด้านเห็นไหมคะ แต่ละด้านเขาจะมี4ห่วงก็คือ1 2 3 4นี่คือมุมนะคะเดี๋ยวเอามาร์คให้ดูนะตรงสีส้มนี่นะคะตรงที่เมย์มาร์คสีส้มไว้เนี่ยก็คือ เป็นห่วงเป็นมุมนะคะนี่คือมุมนี่คือมุมนะคะเขาก็จะมีแต่ละมุมอ่ะ เขาก็จะมี4ห่วงนะคะ เราก็ <coughs> เอาไปเข้าด้านนี้นะคะ เราจะต่อด้านนี้มาเพราะว่าเราถักวนใช่ไหมคะเราก็จะต่อด้านนี้เข้ามาแบบนี้นะคะลอดเขาเข้าไปแบบนี้เลย ทีนี้ด้านผิดก็คือด้านไม่สวยกับด้านไม่สวยเนี่ยเขาจะหัน ติดกันนะคะเราก็ลอดเขาออกมาเลย แบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ทำโซ่3นะคะ2และ3แล้วเราก็ลงก็คือเว้นเหมือนที่เราเว้นนะคะเว้น2อันแล้วเว้น2ช่องแล้วก็มาลงช่องที่3แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ พอเขาเชื่อมต่อแล้วเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ อันนี้คือมุมอีกด้านหนึ่งนะคะ อันนี้คือดอกที่1และดอกที่2นะคะ ต้องขอเน้นย้ำว่าคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อสำหรับ ท่านที่ ไม่เก่งในการต่อดอกนะคะแล้วก็ <coughs> ท่านที่ดูแพทเทิร์นไม่ค่อยเก่งนะคะท่านที่ดูเก่งๆแล้วก็ขออนุญาตข้ามๆไปนิดนึงนะคะแต่อยาก ที่สอนย้ำๆนี้คือสำหรับท่านที่ดูไม่ค่อยเก่งนะคะแล้วก็ถักยังไม่เก่งนะคะ นี่นะคะพอเราถักขึ้นโซ่3แล้วก็ไป X ฝั่งนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็กลับมาโซ่3กลับมาด้านนี้ก็เว้น2เหมือนกันนะคะ1และ2มาลงที่3นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ขึ้น1และ2และ3แบบนี้นะคะ พอขึ้นไปแล้วนี่นะคะเราก็ลอดเขา ก็คือตอนนี้เราได้2หลักแล้วใช่ไหมคะดูนะ เนี่ยก็คือหลักที่1หลักที่2หลักที่3พอถึงหลักที่3เราขึ้นโซ่3แล้วเราก็ลอดเขาเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวเขาลงมา นี่นะคะ แล้วก็โซ่1 2 3แบบนี้นะคะแล้วเราก็กลับเขา มาด้านนี้เหมือนเดิมกลับมาด้านนี้ก็คือทำสลับไปสลับมาแบบนี้นะคะ เว้นนะคะ1 2มาลงหลักที่3นี่ค่ะ อันนี้ก็ เราคล้องไปได้3แล้วนะคะเราคล้องไปได้3ห่วงแล้วเราเชื่อมต่อไปได้3ห่วง เราก็ขึ้นโซ่3เหมือนเดิม1 2และ3แบบนี้นะคะ เราจะคล้องห่วงที่4นะคะก็คือตรงมุมที่2อันนี้คือมุมที่1นะคะอันนี้คือมุมที่2มุมที่2เราก็เกี่ยวด้านนี้เข้ามาเลย นะคะเกี่ยวเขาเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะคะ ด้านหนึ่ง ทีนี้ด้านนี้ พอมาถึงด้านนี้เราก็กลับมาเป็นโซ่3นะคะ 1 2และ3นะคะ พอเป็นโซ่3เสร็จแล้วเราก็กลับมาตรงมุมที่2ของดอกที่2นะคะ นี่นะ อันนี้คือการกลับมาดอกนี้แล้วเราก็ถัก ดอกนี้ให้จบนะคะ โดยที่เราไม่เชื่อมต่อหลักนี้นะคะเราจะเว้นเขาไว้ ถ้าดูในแพทเทิร์นใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเราก็จะเชื่อมต่อคือ1นะคะ2 3และ4อันนี้ก็คือเว้นไว้แล้วเราก็วนมาดอกนี้แทน นะคะเราก็วนมาให้เสร็จดอกนี้ เสร็จดอกที่2นะคะดูนะ ก็อย่างนี้นะคะ <coughs> ตรงนี้ เราไม่ได้เชื่อมต่อกับใครแล้วใช่ไหมคะเราก็ขึ้นโซ่5เหมือนเดิม2 3 4และ5ก็ทำเขาก็เหมือนเดิมนะคะก็ลงมาหลักที่3เหมือนที่เราถักดอกแรกเลยนะคะ1 2 3 4และ5นะคะ1 2แบบนี้นะคะแล้วลงหลักที่3อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมเชื่อมต่อเหมือนเดิม1 2 3 4 5นะคะ แล้ว1 2 3พอ1 2เว้นนะคะ มาลงหลักที่3นี่นะคะ เขาเชื่อมต่อก็จะเป็นนี่คือดอกที่1และดอกที่2นะคะจะเป็นแบบนี้1 2 3 4และ5นะคะ อันนี้ก็คือมุมหลักสุดท้ายนะคะที่เราเชื่อมต่อไว้ ที่เราทำไว้นะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราขึ้นจบด้วยโซ่5นะคะ2 3 4และ5แบบนี้นะคะ เราก็จะมาจบเหมือนที่เราทำไว้เลยนะคะเหมือนที่เราทำดอกแรกเลย นี่แล้วเราก็สามารถตัดไหมได้เลยนะคะ มาแล้วนะคะพอเรา ตัดไหมเสร็จแล้ว เราก็จะได้2ดอกแบบนี้นะคะก็คือดอกที่1กับดอกที่2ถ้าเราจะต่อในลักษณะยาวนะคะก็จะเป็นดอกที่3ที่4ก็คือต่อด้านแนวยาวมาด้านนี้นะถ้าเราวางซ้อนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ1 2 3แบบนี้นะคะเราก็จะต่อด้านนี้มา ก็นี่นะคะก็จะมีว่าง1 2เนี่ยค่ะ แล้วก็ อันนี้สมมติอันนี้เป็นที่เราต่อนะคะนับ1 2 3 4 5 6เราก็จะเป็นต่อที่1 2และ4 5อย่างเงี้ยนะคะเว้นที่3กับที่4ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อตรงนี้มาเป็นดอกนี้เลยอย่างนี้นะคะ ต่อแนวยาวก็วางเป็นแบบนี้ออกไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปนะคะเราจะสอน <coughs> ดอกที่เป็น แถวที่2นะคะก็คือดอกด้านล่าง ถ้าวางก็เราก็จะเห็นมาแบบเป็นดอกนี้นะคะซึ่งเราจะต่อ เนี่ยก็คือดอกนี้นะคะ ถ้าอันนี้1 2นะคะแล้วก็ แบบนี้นะคะ1 2 3 4ก็คือเป็นแนวนอนมานะคะตอนทีนี้เราจะมาต่อดอกที่2ดอกนี้จะทำทีหลังดอกนี้นะคะถ้าเรา ได้แล้วเราก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วเราก็จะมาต่อดอกนี้เป็นแถวที่2เป็นดอกแรกนะคะ เรามาดูนะ อันนี้ดอกที่เราเตรียมจะต่อนะคะ เมย์จะทำไว้ที่1อันนี้คือ1ด้านนะคะมุม1 2และ3มาถึงมุมที่3นะคะ มุมที่3เราก็จะทำมาครึ่งหนึ่งเหมือนที่เราทำอันแรกเลยก็คือเหมือนที่เราทำดอกที่2นะคะ ขออภัยนะคะเสียงแห้งไม่สบายอยู่นะคะ ก็ <coughs> เราก็จะขึ้นที่โซ่3นะคะ1 2และ3แบบนี้นะคะเหมือนกัน เราจะเริ่มต่อเขานะคะ อันนี้ ดูนะคะ มุม1 2 3นะคะ4 5 6แบบนี้นะ เราจะต่อที่มุมที่3นะคะมุมที่3เขาจะมี2ข้างเหมือนกันใช่ไหม นับนะคะ1 2 3และ4นะคะ นี่นะคะ นี่นะ <coughs> มุมที่2เขาก็ด้านหนึ่งเราต่อไปแล้วนะคะ ดูนะคะมุมที่2นะคะด้านหนึ่งเราต่อไปแล้วเราจะเหลืออีกด้านหนึ่งอันนี้คือมุมที่2เห็นไหมคะ นี่นะเราจะเริ่มต่อจากมุมที่3เข้าไปหา2นะคะ ดูเฉพาะดอกที่2อย่างเดียวนะดูเฉพาะดอกนี้ดอกเดียวนะคะ เราจะต่อมุมที่3เข้าไปดอกที่2นะคะ เราก็พอขึ้นโซ่3เสร็จแล้วนะ เราก็นี่นะคะเอาไหมวางไว้แบบนี้นะทำเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมว่า มุมที่3นะคะเขาก็จะมี2ข้างเหมือนเดิมนี่คือมุมที่3นี่คือข้างหนึ่งนี่คือข้างหนึ่ง ข้างนี้เขาก็จะมี4ห่วงนะคะ1 2 3 4แล้วก็เข้าห่วงแรกเขาเลยนะคะ แบบนี้นะแล้วจับมาชนกัน ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือเอาด้านผิดกับด้านผิดเข้าหากันนะคะ แล้วก็ถอดเขาออกแล้วก็โซ่3ทำเหมือนเราต่อดอกที่2ได้เลยนะคะ เราก็นับนะคะ1 2แล้วมาลง หลักที่3เหมือนเดิมแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้น1 2 2และ3แต่แล้วก็เข้าเชื่อมต่อนะคะเข้าเชื่อมต่ออีกด้านหนึ่งที่เป็น ที่เราทำโซ่5ไว้นะคะ แล้วก็1 2 3อย่างนี้นะคะแล้วกลับมาเว้น2นะคะ1 2แล้วลง ทำเหมือนกันเลยนะ นี่นะคะแล้วก็ลง1 2และ3นะคะแล้วก็กลับมาด้านนี้นะ แล้วก็1 2และ3นะคะ แล้วกลับมาด้านนี้นะคะ นะ1 2แล้วก็เว้นนะคะ แล้วก็1 2 3มาฝั่งด้านนี้นะคะ1 2และ3แล้วเราก็มาลง ในตรงมุมเขาแล้วนะคะพอต่อแล้วเราก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่คือมาที่มุมที่2แล้วนะคะ เชื่อมต่อกับมุมที่2แล้วเห็นไหม ทีนี้เราก็จะมาดอกที่1นะคะเราก็จะไปเชื่อมต่อกับดอกที่1เลยตรง นี้นะคะถ้าสมมติอันนี้ถ้าดอกที่3อันนี้เป็นมุมที่1นะคะอันนี้ก็จะเป็นมุมที่2เราก็จะมาเชื่อมกับมุมนี้ของดอกที่1นะคะ ไม่งงนะ นี่นะคะเราจะมาเข้ามุมนี้เลย ก็1 2 3เหมือนกันนะคะนี่นะคะเราก็มาเข้า กับดอกที่1เลยนะคะเราก็มาเข้ากับดอกด้านซ้ายเลย แบบนี้ แบบนี้นะคะแล้วก็1 2และ3แบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเว้น2แล้วก็1 2 3เหมือนเดิมแล้วเราก็มาเข้าต่อเลยนะคะ ดอกที่1นี้นะคะ เขาก็จะมี4หลักอันนี้คือที่1นะก็จะมี4ห่วงเหมือนกันใช่ไหมคะ ก็คือด้านนี้ ก็1นี่นะคะ2 3และ4นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นหลัก ถ้าอันนี้หลักที่1นะคะของดอกที่1นะ1 2และ3ในอย่างนี้นะคะเราก็มาชนแค่หลักนี้ ทำเหมือนที่เราเชื่อมต่อ ด้านนี้กับด้านนี้ได้เลยนะคะ เราก็มาเชื่อมต่อด้านนี้ นี่นะคะ1 2และ3แบบนี้นะคะแล้วก็1 2แบบนี้1และ2และ3นะคะแล้วก็มาด้านนี้ 1 2 3นะคะ กลับมา แล้วก็1 2และ3นะคะ อันนี้ก็คือมุมแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นมุมดอก ของดอกที่1นะคะ1 2และ3อันนี้เราก็จะกลับมาเป็นมุมเหมือนเดิมนะคะเป็นมุมของดอกแถวที่2นี้นะคะ เห็นไหม เราก็ต่อได้ทั้งสองด้านแล้ว ลักษณะก็ต่ออย่างนี้ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ทำ เป็นโซ่5โซ่5โซ่5 4ครั้งก็คือมาให้จบรอบของเขาเลยนะคะ มาให้ครบรอบตรงนี้ของเขา นี่นะคะต่อดอกก็เป็นแบบนี้ เห็นไหม นี่คือลักษณะการต่อดอกนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากมากมายนะคะอันนี้คือดอกนี้แล้วเราก็ต่อเหมือนเดิมก็จะมี ด้านนี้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 นี่นะคะเพราะเรามีด้านบนแล้วเราก็จะมี2ด้านนี้ ก็คือค่อยๆต่อเข้าไปนะคะเป็นแถวที่2ก็คือเวลาวางดอกเราก็จะเห็นเลยถ้าเราวางให้ดูนะคะนี่ พอต่อมาเราก็จะต่อด้านนี้ใช่ไหมคะดูนะ พอวางซ้อนทับแล้วนะคะ เราทำดอกนี้ใช่ไหมคะ ก็เราก็จะต่อด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้วิธีการต่อก็นี่นะคะ เหมือนกัน อันนี้คือวิธีการต่อดอก ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะเพราะว่าค่อนข้างจะแสบคอมากเลยนะคะไม่ค่อยสบาย ก็ จะลงช้าก็เดี๋ยวกลัวว่าเดี๋ยวบางท่านต่อดอกกันแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็จะรอก็เลยขออนุญาตทำคลิปแค่นี้ก่อนนะคะถ้าท่านไหนสนใจเพิ่มมากกว่านี้สอบถามมาได้เลยนะคะ จะ ยินดีอธิบายเพิ่มให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็อาจจะ ทำชายระบายแล้วก็จะมีดอกจะมีแบบช่วงเติมให้เขาเป็น เต็มดอกนะคะเติมช่วงที่เว้าๆของเขาช่วงนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสอนคลิปหน้านะคะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปนี้ขออภัยจริงๆนะคะแสบคอมาก อย่าลืมติดตามอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะจะได้มีกำลังใจถัก สอนคลิปใหม่ๆสวยๆต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ